คุณผู้ชมคะครบรอบสามเดือนเหตุรัฐประหารที่เกิดขึ้นในเมียนมานะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการยึดอำนาจเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เห็นสถานการณ์ที่วิกฤตและบานปลายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและขณะนี้กำลังเกิดกระแสกังวลว่าจะนำไปสู่ความเป็นรัฐล้มเหลวในเมียนมาและอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นประชาชนที่ ขึ้นมาประท้วงอย่างต่อเนื่องค่ะโดยถ้าย้อนกลับไปกลุ่มคนบุคลากรทางการแพทย์ และ หมอพยาบาลเนี่ยเป็นกลุ่มคนแรกๆที่ ออกมาแสดงออกด้วยอารยะขัดขืนนะคะการประท้วงในช่วงแรกๆก็จะเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆของเมียนมาอย่างย่างกุ้งมันดาเลและเนปิดอร์ และจากนั้นก็กระจายไปตามเมืองใหญ่ๆของเขตอื่นๆนะคะ จนการประท้วงเต็มไปด้วยการปราบปรามและจนถึงขณะนี้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามการชุมนุมอย่างรุนแรงไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ช่วงหลังๆช่วง สองสาม สัปดาห์หลังการประท้วงก็เริ่มจะเบาบางลงไปนะคะแต่ว่าในช่วงไม่กี่วันมานี้ก็เริ่มได้เห็นการกลับมาประท้วงอีกครั้งของกลุ่มคนรุ่นหนุ่มสาว ด้วยความเชื่อมั่นว่าจะต้องแสดงออกด้วยการปฏิวัติฤดูใบไม้ผลิหรือ Spring Revolution เพื่อทวงคืนประชาธิปไตยกลับคืนมาค่ะ แต่สำหรับเมียนมาก็ยังเต็มไปด้วยโจทย์ที่ท้าทายอย่างมากนะคะโดยเฉพาะคำถามเรื่องของการพยุงประเทศหลังจากนี้หลังจากที่ได้เห็นการใช้กลไกทางการทูตผู้นำอาเซียนประชุมกันไปเมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายนและขณะนี้กำลังเกิดคำถามว่า ปัญหาที่กำลังรุมเร้าเมียนมาขณะนี้ส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง มีรายงานออกมาโดยทาง ยู เอ็น ดี พี นะคะได้เปิดเผยรายงาน ที่ออกมารวบรวมข้อมูลและออกมาเป็นรายงานในเดือนเมษายนปีนี้ค่ะตั้งชื่อรายงานว่าโควิด สิบเก้า รัฐประหารและความยากจนผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมา โดยไปดูผลที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า ก่อนนะคะว่าทำให้เกิดความยากจนอย่างมากและเป็นปัญหาที่น่าจะต้องใช้เวลาอย่างมากขณะนี้รายงานก็ระบุว่าเมียนมาสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะสูญเสียช่วงเวลา สิบ ปีของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยและกำลังที่จะย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้นเพราะว่าเต็มไปด้วยปัญหาเรื่องของการสู้รบปัญหาการเมืองปัญหาสุขภาพและความยากจนค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ที่พอจะสรุปออกมาเป็นตัวเลขได้นะคะก็คือ โควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะทำให้อัตราความยากจนเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากแต่เดิมที่คาดการไว้ว่าปลายปี สองพันยี่สิบ ความยากจนจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และขณะนี้ปัญหาก็คือรายได้ของครัวเรือนลดลงไปถึง แปดสิบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าปัญหาที่ผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยไม่สามารถเดินหน้าทำงานได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิกฤตการเมืองขณะนี้ทำให้ประชากรเกือบครึ่งประมาณ สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคนเมียนมาประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านคนเข้าสู่ความยากจน ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากก่อนหน้านี้ที่คาดการไว้ว่าประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าจะเผชิญความยากจน หมายความว่าคนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านในเมียนมาก็จะต้องเข้าสู่ความยากจนอย่างหลีกเลี่ยงได้ยาก และก็มีความเห็นออกมาจากทางโครงการอาหารโลกที่ระบุว่าตอนนี้ที่เป็นห่วงอย่างมากเลยก็คืออาหารภาวะความมั่นคงทางอาหารของคนเมียนมาที่กำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต และปัญหาการสู้รบเนี่ยก็ยิ่งซ้ำเติมให้ปัญหานี้หนักมากขึ้นค่ะ
It's been a very difficult few months for many people. Significant out-migration from Yangon in particular, um, uh, but also that uh, many of the factories are, are, are currently closed or operating at a very low level, that the port um, is operating at a very low level as well, uh, and the banking system uh, is, is semi-paralyzed. With the political crisis now thrown on top of this, we, we are even more concerned, and particularly now looking at uh, urban areas of the country. W F P has estimated that over the next six months, as many as three point four million people um, could fall into uh, worrying stages of food insecurity. The lesson is that we live in precarious times, and uh, we need to be uh, thinking about how the poorest of the poor are, are putting food on the table on a day-to-day basis.